สวัสดีท่านคณะกรรมการครับ ผมอาจารย์จักร์รินทร์ ขัดนาค อาจารย์จากสาขางานยานยนต์ วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรื่องของ งานวิจัย นวัตกรรมนะครับ สื่อชิ้นงานในหัวข้อชื่อว่าการสร้างและพัฒนาสื่อชิ้นงานแบตเตอรี่ลิเธียมชนิด LFP นะครับในงานเครื่องยนต์ฉีดเชื้อเพลิงควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์สำหรับนักศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่3นะครับสาขางานเครื่องกลวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาครับ ในส่วนของ วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์จะมีการ วัตถุประสงค์ของสื่อชิ้นงานนี้คือเพื่อสร้างและ หาคุณภาพนะครับสื่อชิ้นงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่ลิเธียมชนิด LFP นะครับในการนำมาใช้ในงานเครื่องยนต์ฉีดเชื้อเพลิงควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับนักศึกษาชั้นปวช 3นะครับ เป็นการ ในส่วนของการออกแบบนะครับในส่วนของการออกแบบคุณลักษณะของการเป็นสื่อชิ้นงาน แล้วก็คุณภาพในการสร้างสื่อชิ้นงาน รวมถึงความคิดเห็นของผู้ เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ ผู้ใช้งานของนั่นคือนักศึกษานะครับในการใช้งานประกอบการเรียน ซึ่งกลุ่มตัวอย่างจะเป็นกลุ่มตัวอย่างนั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน นะครับด้านไฟฟ้ารถยนต์ และนักศึกษา ระดับชั้นปวช 3 สาขางานยานยนต์จำนวน 30 คนครับ สำหรับในส่วนของผลการวิจัยนะครับ จากผลการวิจัยเราพบว่า ผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานไฟฟ้ารถยนต์จำนวน 3 ท่าน ให้คุณภาพของสื่อชิ้นงานนี้ในระดับดีนะครับ โดยมี ผลการประเมินในค่าเฉลี่ยคือ 4.17 แล้วมีค่า เบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 2.7 นะครับ ซึ่งอยู่ในระดับที่ดี ในส่วนของผลการประเมินในส่วนของนักศึกษา ในส่วนของนักศึกษา ผลการวิจัยนะครับ จะอยู่ในระดับดีเช่นกันครับ นั่นคือค่า เฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.17 แล้วก็มีค่า เบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.02 นะครับ เอาละครับ ในส่วนของ ส่วนของส่วนประกอบนะครับ ส่วนของส่วนประกอบของสื่อนวัตกรรมนี้นะครับ ส่วนประกอบของสื่อนวัตกรรมนี้จะเป็นการนำเปลือกแบตเตอรี่นะครับที่ เสื่อมสภาพแล้วนะครับ หรือว่าเป็นแบตเตอรี่เก่าแล้วนะครับนำมาเอาแผ่นธาตุที่เป็นแผ่นตะกั่วแล้วก็แผ่นกั้นนะครับ ภายในออกให้หมด ให้เหลือแต่เปลือกที่เป็นชิ้นที่เป็นส่วนของพลาสติกเปลือกนะครับ ซึ่งพลาสติกเปลือกของแบตเตอรี่เนี่ยมีเป็นเนื้อพลาสติกที่มีคุณภาพสูงนะครับ สามารถทนต่อการกัดกร่อนการกระแทกได้ดี รวมถึงการนำแบตเตอรี่เก่านะครับมาทำการรีไซเคิล หลังจากที่เรานำตัวของแบตเตอรี่ที่เป็นส่วนของ แผ่นธาตุตะกั่วออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะทำการติดตั้งชุดเซลล์แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ชนิด LFP นะครับเข้าไปไว้ในนี้นะโดย แบตเตอรี่ LFP เนี่ยถ้าเรามาใช้งานในระบบ 12 โวลต์ เราจะต้องใช้จำนวน 4 เซลล์นะครับมาทำการต่ออนุกรมกัน โดย 4 เซลล์นี้เป็นขนาดความจุอยู่ที่ 22 แอมแปร์ชั่วโมงนะครับเบ็ดเสร็จแล้วแบตเตอรี่ ลูกนี้นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ ความจุอยู่ที่ 22 แอมแปร์ชั่วโมงนะครับพร้อมกับวงจรป้องกันของแบตเตอรี่นะครับประกอบติดตั้งนะครับรวมถึงมีการติดตั้ง ตัววัดนะครับวัดประสิทธิภาพความจุที่เหลือนะครับหรือการวัดเปอร์เซ็นต์ความจุของแบตเตอรี่ ซึ่งจะทำให้เราสามารถทราบได้ว่าตอนนี้ ความจุ นะครับที่เหลือของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์สามารถใช้งานต่อหรือสามารถ จะนำไปชาร์จนะซึ่งมันจะสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ในส่วนของนวัตกรรมหลังจากผมประกอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจุดเด่นอันดับแรกเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนัก นะครับน้ำหนักเนี่ยหลังจากเราถอดตัวแผ่นตะกั่วและน้ำกรดออกไปแล้ว ตัวของแบตเตอรี่ลิเธียมที่เราประกอบบนตัวแบตเตอรี่เดิมนะครับจะมีน้ำหนักเบามาก นะมีน้ำหนักเบามาก ซึ่งน้ำหนักตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ซึ่งใช้ ขนาดเท่ากัน ซึ่งเป็นลูกนี้นะครับที่เป็นขนาดความจุเท่ากันนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยสูงถึงเกือบ 6 กิโลกรัม ซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อเรานำไปใช้งานแล้วเนี่ย มันจะมีความสะดวกกว่ามากนะครับ ในการเคลื่อนย้ายให้สะดวกนะครับนำไปใช้งานนะ เมื่อเราติดตั้งทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะมานำมาใช้งานนะครับ ก็สามารถนำมาต่อให้กับอุปกรณ์ที่เราต้องการทดสอบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ เราต่อตรงไปเลยครับ เนี่ยครับเราต่อตรงไปเลยป้อนไฟเข้าไปเลยนั้นเวลาเราจะทดสอบอุปกรณ์ที่ต้องใช้แบตเตอรี่ในการทดสอบนะครับเราสามารถต่อตรงให้กับตัวแบตเตอรี่ไปได้เลย ซึ่งเราก็ไม่ต้องกังวลว่า จะมีพลังงานไฟฟ้าเพียงพอหรือไม่เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยให้ความจุพลังงานที่ค่อนข้างสูงและต่อเนื่องนะครับในการคายประจุ ในกรณีที่เป็นพัดลมไฟฟ้า นะครับในกรณีที่เป็นพัดลมไฟฟ้า เราจะเห็นว่าสามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ที่สามารถกินกระแสไฟฟ้าสูงๆได้อย่างต่อเนื่อง นะครับนั้นนี่คือจุดเด่นของแบตเตอรี่ลิเธียม อีกจุดหนึ่งนอกจากในส่วนของน้ำหนักแล้วเนี่ยนั่นก็คือการจ่ายพลังงานที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็สามารถ ไม่มีการคายประจุ นะครับด้วยตัวมันเองซึ่งจะไม่เหมือนแบตเตอรี่ตะกั่วกรดซึ่งเมื่อเราทิ้งไว้นานๆการคายประจุของแบตเตอรี่เนี่ยจะมีค่อนข้างมากนะครับต้องนำแบตเตอรี่เนี่ยไปประจุกลับบ่อยๆแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยสามารถทิ้งไว้นะครับหลายๆวันโดยที่ไม่มีปัญหา ครับผมในส่วนของการ ออกแบบและพัฒนานะครับรวมถึงแนวคิดในการต่อยอดนวัตกรรมต่อไปก็คือ เราอาจจะต้องมีการออกแบบในส่วนของฉนวนกันความร้อนนะครับเนื่องจากว่าถ้าในกรณีที่เรานำแบตเตอรี่อันนี้ไปทดสอบหรือนำไปใช้ในรถยนต์เนี่ยก็ต้องมีการป้องกันฉนวนความร้อนเนื่องจากแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับถ้ามีความร้อนสะสมมากจะทำงานไม่ไหวนะ เอาครับสำหรับการนำเสนองานวิจัยของ สื่อนวัตกรรมนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ